สวัสดีครับ ทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะมารับชมเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะฮะ รหัส 15 นะฮะลูกค้าท่านไหนตรงไซส์ท่านไหนนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับรหัส 15 พอดีตอนเช้าๆนะฮะมีลมหน่อยนะครับ ขนาดตามป้าย W32 L34 Red Tab Screen Levi นะครับกางเกงตัวนี้จะเป็นงานผ้าด้านนะครับ โดยส่วนใหญ่เลย กางเกงที่เป็นงานป้ายหนังแท้นะฮะ ตรงเย็บหูกระเป๋าด้านหลังตรงนี้นะฮะจะเป็นแซกดำหมดนะฮะจะเย็บเป็นด้ายสีดำเทาดำหมดเลยนะฮะที่ผมขายมานะฮะจะเป็นแบบนี้นะฮะ ดูสีด้านหลังกันนะครับ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันนะครับ ขนาดตามป้าย W32 L32 โทษทีครับ W32 L34 นะฮะ กางเกงตัวนี้ป้ายแคร์ถูกตัดนะครับ รหัส 15 นะครับ ขนาดวัดจริง L 32 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 7.5 เลขกระดุม 4006 ราคา 1,550 บาทนะฮะลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจก็ ติดต่อเข้ามาหาแอดมินเราได้เลยนะฮะแอดมินเราบริการตลอดเวลาทำการนะฮะถึงประมาณ 3-4 ทุ่มได้เลยนะครับลูกค้าสะดวกนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูงานปลายขานะครับ ดูงานปลายขากันนะฮะงานปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมๆเลยนะฮะกางเกงตัวนี้ ตะเข็บก็ขึ้นเป็นรางนะฮะ งานปลายขานะฮะ เดี๋ยวมาดูการเย็บด้านในของปลายขากัน การเย็บด้านในกางเกงตัวนี้นะฮะจะเป็นการเย็บแบบ จะเป็นงานเย็บแบบลูกโซ่แบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เย็บแบบลูกโซ่นี้ก็คือเราสามารถมั่นใจได้เลยว่าเย็บออกมาจากโรงงานผู้ผลิตนะครับผมเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า เครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่ได้นี่นะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วนะฮะจะมีอยู่กับอุตสาหกรรมหรือโรงงานผู้ผลิตเท่านั้นนะฮะ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนะฮะแต่ข้างนอกก็มีเหมือนกันนะฮะก็มีที่รับเย็บเหมือนกันเย็บแบบลูกโซ่ก็มีอยู่นะฮะแต่ก็ มีน้อยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเย็บแบบลูกโซ่นี่นะครับจะอยู่ที่อุตสาหกรรมนะครับผมทั้งหมดครับ ปลายขาสวยแบบเซอร์ๆนะฮะเป็นผ้าฟอกเดิมๆนะฮะ ทางเราพยายามถ่ายคลิปนะครับไม่เห็นแบบ ให้เห็นแบบทุกส่วนนะฮะ มีตำหนิไม่มีตำหนิตรงไหนนะฮะ ทางร้านเราจะพยายามแจ้งลูกค้าให้หมดทุกที่นะครับ นะฮะ ย้ำอีกทีนะครับ ขนาดตามป้าย W32L34 ขนาดวัดจริงเอว 32 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 7.5 นะฮะกางเกงตัวนี้ ราคา 1,550 บาท ท่านไหนสนใจติดต่อ 096-151-9525 ทางร้านเรายินดีให้บริการขอบคุณครับ สวัสดีครับ